สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย วันนี้เราก็จะมาถางหญ้านะคะ ตัดหญ้าข้างคันค่ะ เพราะว่าหญ้าเยอะมากเลย เป็นหญ้า หญ้าประมาณนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นหญ้ากระดูกไก่ ซึ่งจะ เขาจะกำจัดค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ ถ้าแบบเขาแก่แล้วก็มีดอก มีดอกแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูดอกนะคะ ดอกประมาณไหน ดอกของเขาจะประมาณนี้ ดอกนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่แก่ อันนี้ยังอ่อนๆอยู่ แต่ว่าถ้าดอกเขาแก่เมื่อไหร่นะคะ มันจะกำจัดค่อนข้างยาก แล้วก็ถ้าดอกเขาร่วง ร่วงอยู่ในนาค่ะ มันก็จะไม่ไปไหน มันก็จะอยู่ในนา เพราะว่ากำจัดค่อนข้างยากมาก คือมีวิธีก็คือบางคนเขาก็ในนาก็มีฉีดยาบ้างนะคะ ฉีดยาแต่เขาก็ยังอยู่ อยู่แล้วก็ออกดอกมันกำจัดไม่หมดนะคะ ก็เลยต้องมาเกี่ยวมาตัดออกบ้าง ให้มันเบาๆลงบ้าง จะได้ไม่เยอะนะคะ เราก็จะไปตัดหญ้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าต้นเขาเป็นยังไง ต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นหญ้านะคะ คล้ายๆใบข้าว แต่ใบเขาจะแบบออกสีอ่อนๆหน่อย อันนี้คือตัดออกนะคะ ตัดออกหญ้า เยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคน ยิ่งช่วงฝนลงนี่คือเยอะมากเลย ก็เลยต้องมา มาตัดออก กำจัดเขาออกบ้าง เขาคอยจะขึ้นแซมอยู่ที่ต้นข้าว นี่ อันนี้ถอนออกมา ถอนออกมาก็จะประมาณนี้ โคนเขาจะแดงๆขาวๆเป็นป้องๆ ลำต้นของเขาสูงมาก อันนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ ทุกคน ถ้าออกดอกนี่ก็เขาจะดอกเขาจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล ถ้าร่วงอยู่ในนานี่คือกำจัดยากมากเลย เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ขอไปตัดหญ้าก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ